สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เน็ตฟรีของทรูมูเห็ดนะครับ แต่ก่อนผมเคยใช้ทรูมูเห็ดนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ เอ ไอ เอส ครับ แต่ผมจะไม่โทรให้ดูแต่มันใช้ได้ถึงเที่ยงคืนนะครับ เคยไหมครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาครับ มาครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ แต่ผมก็คงไม่ได้หรอกครับ ผมใช้ เอ ไอ เอส ครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะขึ้นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ทุกคนกดหนึ่งสองทั้งสองครั้งเลยนะครับ ครั้งที่สองจะเลือกให้คุณรับสิทธิ์อะไรก็ได้ครับ